สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันสายๆ เติบครับพี่น้อง เข้าไม้หาเลาะยิงปลาคือเก่าแล้วครับ น้ำลงอีกหน่อยหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ลมแฮงๆ ครับพุ่นน่ะ มื้อนี้ลมขนาด หน้าหนาวเริ่มขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย พระเอกเต่าก็มาแล้วครับมื้อนี้ แต่บ่รู้ว่าจะอยู่หม่องใดตอนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้อง หาได้สัตว์จักบาท เขาใต้ไม้หม่องนี้แต่น้อง โอ้ อีงาไม้งานี่นะ โอ้ ไปสิมีปัญญานี่ ติดแต่หางพี่น้องเลย บัง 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 สามตัวพี่น้อง ยังบ่ไปอีก ตัวนึงยังบ่ไปอีกพี่น้องนี่ กลางกระบาดเลยเหรอวะ ข้าหากมาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ เกือบสิหลุดไปตัวนี้ โอ้ อย่าหลุดเหมเด้อ โอ้ ย่านเหยียบน้ำ เออ หนึ่งแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่เป็นโล่พี่น้องเอ้ย เป็นโล่ครับตัวนี้ สามตัวพุ่นพี่น้องเอ้ย ตัวนึงบ่ครับไปเสยมั้งกี่ นี่กลางกระบาลนี่ เหียกออกไปนี่ <laughs> ฮะ หนึ่งแต้มพี่น้อง โล่อยู่ตรงไหนตัวนี้ ฮะขออนุญาตปลดครับ มาลุ้นต่อกัน โอ้ผ่านเตาไปทั้งหมด มาพี่น้องบัด มาลุ้นเบิ่งอีกครับ มันสองตัวสามตัวกับตัวน้อยๆบนเมื่อกี้ยิ่งแล้วตัวนึงยิงโซลออยู่เนาะเบิ่งกันเสืออยู่ เข้าให้บูแต่ว่าเบิ่งส่งคือบ่ตื่นเด้ ปลดไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง นอนลึกๆไว้นี่ละ เป็นปลาคอครับ ปลาโดก็มีด้วยพี่น้องขึ้นอยู่ของปูน แต่ว่าขึ้นเร็วครับ มันเข้ามาไต่ไม้นี่บึกหลายเทีย ไข่เติบบัดเพิด เพิ่นเลื่อนออกไปก็เลยได้ยินครับพี่น้อง ก็ท่านไม่ได้โอ้ ยากเติบ อยู่ซื้อต่อเลยพี่น้องจะบ่สักต่อที่ลูกดอก เอ้าสักก็สักแล้ววะ <laughs> มีสักลูกดอกแท้ๆละ โอ้สักต่อแท้ๆละ ถึกปลาบ่บุ แม่สักใหม่แล้วเนาะเว้ย บ่ถึกปลา ถึกคือบ่ถึก ถึกอยู่นะ ถึกต่อ โอ้ย บ่เป็นต่อ เสียผ้าเนาะ เสียผ้าวะโอ้โห แม่ มันเอียงเหรอ โอ้ยเอาไหนเลยพี่น้องก่อน <laughs> เอาครับพี่น้องเอาขึ้นมาแล้วครับ ผ่าดังตรงเนาะว่ามันเบื้องพุ่นอาญาอยู่พี่น้อง <laughs> ว่ามันขอนไม้มาได้แต่มันผ่าด่างตรงผู้ใดว่าปิวมาติดอยู่นี่ แต่ว่าปลาถือเด้พี่น้องเห็นฮอดเกล็ดปิว ปลาคอแต่ลูกบ่หอยครับ คือว่าตายแท้ ว่าสิลงไปเบิ่งอยู่ บัดเช้ายิ่งก่อน แต่ว่าจักสิลงคือบ่ลงเด้ออันนี้ ปลาหันหน้าให้เนาะ แต่ลูกบ่ ก่อลูกบ่หอยให้ เห็นฮอดเกล็ดปิวไหมก็สิว่าซั่นไหม คิดว่าต้องตายแล้วเห็นปลาปีนพร้อมนี่พี่น้องปีนลงไปหั่นละ บ่แน่อาจสิลงเบิ่งคันบ่หนาว พูดแล้วบัด เช้ายิ่งแล้วพุ่น เดี๋ยวมันรุนเบิ่งใหม่พี่น้อง ไม้แตกเลยพี่น้องนะ ยิ่งตัวเดียวบ่ ตื่นที่บ่เห็นอีกเลยบัด เดี๋ยวสิใหญ่อุ้มไปเรื่อยๆแล้วครับ ไปพี่น้องหาอุ้มใหม่ครับ เอาครับพี่น้องว่าจะไปหาหมองนั่งอีก คือสิบ่ได้มีหมองนั่งดอก พันเตาก็ไปบ้านนี้จากแล้วไปลัดงัวพี่น้อง ก็สิได้แต้มเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ยิ่งสองเทียกับ ยิ่งเทียนึงก็ถือประดัง ได้แต้มเดียวก็โอเคเดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับตัวปลา จนว่าแห้งไปแล้ว ดึกกลางกับบานเลย โอ้ยจนว่า ตัวนั้นว่ามัน ว่าจะได้ลงเอาพี่น้องเอ้ย เลยบ่ลงซ้ำ ตัว ยิ่งไปถือผาเขียวนะครับ จะว่าผาเขียวผู้ใด เบิ่งรถเขาเจ้ามากลางมองครับ ถือจนว่าเก็ด แตกเก็ดแตนเนาะเก็ดแตกแล้วก็ปีนลงพร้อมเลยพี่น้อง ปีนลงว่าสิลงเอาเลยบ่ได้ลงครับ หนาวนำนะพี่น้อง <laughs> ได้แต้มเดียวครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสำเนียงครับคลิปหน้ายังไปพอกันไหม สวัสดีครับ ไปเข้าบ้านครับ ลมก็แห้ง พัดเตาก็ไปนี่จากแล้ว